ตอนนี้ก็รอเป็นขบวนเลย ตามกันมาเป็นขบวนแล้ว อีกนิดนึงก็จะถึงวัดที่จะต้องเข้าไปทำกฐินแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่นครสวรรค์เป็นที่เรียบร้อย กำลังมุ่งหน้าสู่วัดที่ไปทำกฐิน ไม่รู้ว่าชื่ออะไร มีเพื่อนเป็น ก็เรียกว่าอะไร สังฆทาน สังฆทาน <laughs> เลย น่าจะเลยทางเข้า มีการเลยทางเข้ากันด้วย ถอยหลังกันสามคันเลย ถึงแล้ว ชื่อว่าวัดห้วยถั่วกลางนะ เขาบอกฝนตกแต่เมื่อคืน ฝนตกหนักเลย ฝนตกไม่หยุด สภาพพื้นก็เลยเป็นอย่างนี้เลย จริงๆ แล้วจุดประสงค์หลักของการทอดกฐินคืออะไร ก็ จริงๆ แล้วบางบ้านบางครอบครัวก็ไม่ได้สะดวกในการซื้อของหรืออุปกรณ์ไปถวายวัดที่ศรัทธานะ ก็สิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วก็สะดวกที่สุดก็คงจะเป็นปัจจัย